นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ผ้าพระกฐินเทิน
สาธุ
ซึ่งจำพรรษาการถ้วนไตรมาสใน อาวาสวิหารนี้ ขอพระสงฆ์จงรับ ผ้าพระ
ถ้วนไตรมาสในพระอาราม วัดราชบุรณะนี้ ก็แลผ้าพระกฐินทานนี้ เป็นของบริสุทธิ์ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ และตกลงในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงแก่ภิกษุรูปใดรูป
รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร ตรงนี้เลยครับ ถวายท่านเจ้าคุณรูปเดียว ครับกลับนั่งที่เดิมนะครับขอบคุณมากครับ ท่านไพฑูรย์นายประสิทธิ์พุ่มไม้ชัยพฤกษ์วัฒนธรรมจังหวัดชุมพร เชิญนะครับ นายลิขิตแล้วครับ พันตำรวจ
โทปันนรโสยถา มณิโชติระโสยถา